สบายดี เพิ่งอากอย สบายดีสบายดีสวัสดีเพิ่งอากอย
สบายดีอลิตาสาวผมยาวสวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศมื้อนี้อยู่ในซ่อง pherng akoy
มื้อนี้เฮาสิมาสัมภาษณ์อลิตาเนาะหลังจากที่เฮาไปปักเซเป็นอาทิตย์เนาะความรู้สึกเป็นจังไดตอนข่อยออกจากเมืองจะไป
เหงาหงอย
เหงาหงอย และก็บ่สบายขึ้นมาทันที
แล้วก็ตัวเองก็บ่สบายเนาะบ่สบายแบบว่าคือสิแม่นติดไอนำเจ้าทวิตเจ้าไอก่อนบ่
เฮามาแต่ปักซันเด้
บ่เฮาบ่ได้ไอแต่ทวิตนะ
อืม
เจ้าไอก่อนแล้วเฮาคือสิติดหวัดนำเจ้า
แล้วจักติดนำไผและนำกันนี่แหละ
แล้วเจ้าก็ แต่เจ้าก็ไปปักเซ
เขาคือบ่ติดนำเขาอากาศมันเปลี่ยนครอบครัวข้อยก็เป็นคือกัน
เฮาก็เป็นหวัด บ่
อืมข้อยไปปักเซขนาดข้อยอันนั้นก็ได้พี่น้องตอนข้อยเอาฝรั่งไปได้เจ้าย่านแบบใดก็
ตกใจเนาะทวิตไอ้เพิ่งบ่ได้บอกซ้ำทวิตว่าอัน
ข้อยบ่ได้บอกไผเลย
ว่าข้อยเอาหับฝรั่งขึ้นมาตอนนั้นแหละอาริตาโทรหาว่าฮอดไสแล้วเนาะเพราะว่าเดินทางออกไปก็ประมาณชั่วโมงปลายแหละเพิ่นไปแวะซื้อปิ้งไก่เซโนบัดออกไปเพิ่นว่าโทรหาอีกเพิ่นว่าเห็นรูปฝรั่งไปเจออยู่โทรวิดีโอคอลเนาะ
สาเหตุ สาเหตุก็คือฝรั่งคนนั้นเนาะสเตฟานโนเพิ่น <laughs> โบกรถว่าซี่นะเพิ่นอยากแบบมักความท้าทายนะฝรั่งเนาะเพิ่นโบกรถข้อยจอดปึ๊บไผก็บ่จอดเอาลาวถือมากล้วยกับอีต้นหน่อยหนึ่งเขาว่าเอาขึ้นรถเลยซะสิเป็นได้ก็เป็น
บานาน่าบ่ถือบานาน่า
เออ ถือบาทนั้นนะเราก็ถามเนาะตะวิดจักถามมาได้แล้วว่าตะวิดอะเนาะบ่ฮู้ว่าภาษาลาวบ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดเนาะเราขอติดรถไปนำข้อยก็มีแต่ว่าโอเคโอเคโอเคว่าให้มันขึ้นรถอีกได้บ่ได้ก็ come on
ขึ้นมาขึ้นมา
come on come on แล้วก็ฮอดปักเซปึ๊บเขาก็ไปส่งอยู่โรงแรมเนาะโรงโรงแรมสร้างอีหยังนี่แหละประมาณนี้สร้างง่าประมาณนี้แหละแล้วข้อยก็เมือเรือนมาพบกับแสงกับสีแหล้ว
ตอน ตอนนั้นแหละโทรหาสายทวิตว่าตกใจอ้าวคือเอาเขาขึ้นเพิ่นก็ว่าเขาเห็นเขาโบกรถแถวทางบ่มีไผจอดเอาเขาก็เลยเอาขึ้นมารถอริตะกะเออก็ย้านเนาะแนวฝรั่งแถมบ่รู้ความเขา
อลิตาอย่าพอจะเว้าแนวใดก็พอจะเว้าได้ก็
แล้วก็อันหลังจากนั้นสัญญาณมันก็ตัดไปเนาะแล้วก็อลิตาก็ลงมากินข้าวตอนนั้นอลิตาอยู่สวนอลิตาก็บอกอีแม่ว่าอ่าไอ้เพิงหะเออบ่แม่นแม่หาถามว่าไอ้เพิงฮอดไสแล้วเนาะแล้วอลิตาว่าไอ้เพิงหาหาก็ฮอดหาก็ออกไปจากเซโนแล้วเพิ่นน่ะไปหับเอาฝรั่งขึ้นรถแล้วเฮาเฮาเลยย้าน
แล้วพอจะเว้าได้
เฮ้ยยังเก่งฝรั่งสิย้านมาเฮ็ดหยังมันก็คนคือกันยังเก่งมันก็มียาสลบแล้วก็มีดในในกระเป๋ามัน
ให้เว้าให้เพิ่นขึ้นแล้วเพิ่นก็โทรสุดทางสัญญาณก็บ่ดี
ให้เว้า ให้เว้าให้อาริตาเป็นห่วงเนาะแล้วก็อาริตาก็แล่นไปโทรหาโทรหาผัดว่าสัญญาณบ่ดีเด้โทรหาสี่หาสายก็ยังบ่รับห่วยทางนี้ก็จั่งใดเด้ทั้งแชตทั้งโทรบัดแล้วไป
พอเรา พอเรามามักเว้าลิ้นอยู่แล้วนะว่ามักเว้าใส่อะนะ
ไปอยู่จุดที่สัญญาณดีก็รับเออก็โล่งใจแหน่
บัดไปฮอดเมืองคงก็ฮอดแล้วฮอดปากเซแล้ว ต่อมาข้อยไปอยู่พู้นแล้ว เจ้าคิดฮอดข้อยบ่
ก็คิดฮอด
ถ่ายคลิปเป็นแนวใดม่วนบ่
ตามเห็นนั่นแหละ
อลิตาเหงาตลอดเลยนะ
<laughs>
ข้อยเบิ่งอะคือเหงาเฮ็ดง้อยอยู่
เอาก็แบบมันบ่ได้มีไผเลยเนาะตอนน่ะอ้ายเพิ่งขึ้นไปเวียงตอนนั้นก็ยังว่าเออมีนุ่มนิ่มบุ๋มบิ๋มแม่แป้งตอนน่ะดำไร่ดำนาก็ม่วนแต่อันนี้อิหยังก็แล้วเบิดเลยนุ่มนิ่มก็ไปอยู่บ้านผัวแหละบุ๋มบิ๋ม
ไปแล้ว
นะก็อยู่
อยู่ผู้ไส
บ่อิหยังเมืองชล
เมืองชล
ตลาดเขาแล้วก็บุ๋มบิ๋มมาเปิดร้านเสริมสวยก็บ่มีเวลาได้ลิ้นเนาะแม่แป้งก็เออบ่ได้ค่อยออกสวนแล้วก็อยู่เฮ็ดเวียกอยู่ตลาดมีแต่แม่อาริต้าอยู่สวนน่ะ
มีแต่ข้อยกับ
แล้วก็พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
ไปผู้ก็อยู่จักมื้อก็ข้อยอยู่เจ็ดบ่ฮอดบ่บ่ฮอด
เจ็ดมื้อ หกมื้อ
หกมื้อซะฮอดปึ๊บ
เจ็ดมื้อหกคืน
ข้อยก็เห็น เอฟ ซี ดราม่ากันอึกกระทึกดึกนองในคอมเมนต์ก็ตัดสินใจมากับอยากเตะบ้านแหน่ข้อยอยากเตะบ้าน เพราะว่ามื้ออื่นนี่เนาะเรามีนัดกันก็คือ เตะบ้านอยู่เมืองอาจจะพังทองเนาะ
บ้านอาริตาเอง
ซึ่งว่า บ้านอลิตาเป็นเจ้าภาพเนาะเราก็ส่งทีมเขามาสมัครเนาะแต่ว่าตอนนี้เราเฮ็ดชุดยังบ่แล้วอยู่เนาะมันช้าเกินหาอันใดก็ช้ามันแบบว่ามันเจาะเวลาแล้วจะไปสั่งเครื่องมื้ออื่นนี่แหละคันบ่ได้มื้ออื่นนี่แล้ว
ประมาณมื้อใดแหละ เอาใส่เสื้อยังลงแล้วบัดนี้
จักอุกทีมเราก็เอามาตั้งแต่บ้านพู้นแหล้วเนาะแต่เมืองพลานไชเนาะเงินรางวัลก็สามล้านพู้นแหละ
แต่ลงทุนไปนี่เป็นหมื่นบ่
ลงทุนไปเออมันแน่นอนอยู่แล้วอยากได้คันเนาะคันแรกได้เผื่อว่าบ่ได้ดอก
มีจักทีม
มีซาวทีม
สาวทีม
ถ้าเบิ่งทุกคนถ้าเบิ่งเฮาสิ
ทีม ทีมจะแข็งปานใดทีมเจ้า
เออมันก็บ่ได้แข่งมันมีพวกมีประสบการณ์น่ะ สองสาม คน
อืมแล้วก็เด็กน้อยบ่
เออแล้วก็เอาเด็กน้อยเนาะส่งเสริมเขาเขาก็อยากเตะคือกันนะเขาบอกให้ส่งเขาไปเลยส่งเขาไปเลยใครที่อยากสนับสนุนเฮาก็สนับสนุนนำเฮาในเด้อจักคนละร้อยบ่สองร้อยก็ได้พี่น้อง
<laughs> แบบนี้ละเออ
สปอนเซอร์เนาะเฮาดีกันแล้วมาปึ๊บเมื่อวานนี่มาฮอดปึ๊บก็ตึงปั๊บ
สนับสนุนมา
ตึงอะเพิ่นเข้าใจผิดซื่อๆเด้อบ่เฮ็ดแล้ววันนี้ ตัวไปซื้อปิ้งจีนถ้าเราโกหกแฟนตายไปจะตกนรกถ้าเราพูดความจริงจะตายทันที จะตกนรกทันทีเนาะอีหนูเนาะ
จะตายทันทีเศร้าแล้ว
บ่หายแล้ว บอกความจริงซื่อๆว่า
มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด
เรื่องผู้แซ่ผู้สาวเราบ่ได้มีเด้อ
แบบว่าแบบเอ่อเรื่องตัวน่ะก็แม่นแล้วก็เข้าใจผิดก็แม่นนี่แนวไปเห็นคลิปผู้หญิงในโทรศัพท์เนาะเพิ่นว่าเพิ่นเป็นหมู่หมู่กับหมู่
หมู่กันเฮียนนำกันไปเบิ่งโลดมันก็ใส่ชุดการเงินคือกันขอโทษเด้ออันนี้ก็มาคือมาหาเพิ่นเพื่อมาปลอบใจ
มาง้อ
มาง้อเพิ่นถามกินขนมหวานบ่บ่เพิ่นน่ะเป็นหวัด
โยแนวตอนที่กินได้ค่ะบ่ได้เว้าแนวนี้ได้ตอนกินบ่ได้เลยเอ้ยจะอยากอิหยังบ่อยากบ่
อืมเอาเงินให้เจ้าไปซื้อหยังซะเอาให้เงินเลยกะ
ซื้อในทับผิวซื้อเครื่องสำอางบ่เห็นบ่ย่องแน่ว่าขาวขึ้นใสขึ้น
เออขาวขึ้นเบิ่ง ขาวเลยเนาะคนบักงามๆลงเนาะ
ไอ้เพิงไปปักเซอริตาอบผิวทุกมื้อ
โอผิวทุกวันแม่นบ่เจ้าบ่
อบผิว
เจ้ายังให้เขามาตั้งแต่ด้นแล้วแม่นบ่
เคยให้มาแต่ต้นก็บ่เหงา
เหงาแม่นบ่อยากไปนำในใจหั่น
มันไปนำบ่ได้
บัดแล้วจักไปบัดถึกต้องปรองดองก่อน
เฮิงไปได้
เออด่วนบ่อยากด่วนบ่
มือใดจะพร้อมเนาะ
ผู้มันขึ้นกับพวกเราสองคนเด้อเด้อ
ว่ามันขึ้นน้ำเจ้าพุ่นเดียวนี้หั่น
เออข้อยพร้อมอยู่แล้วข้อย
เฮ้ยอย่าเถอะ
อืมอย่าเถอะพร้อมแล้วบ่เจ้า
พร้อมแล้ว
พร้อมส่ำใด
พร้อมจะโดนนะ
เออทุกคนเสื้อเฮาก็สีนี่เนาะนี่อยู่นี่นี่นี่
อือ
เสื้อ เอฟ ซี ทุกๆคนฝากเป็นกำลังใจ
บ่เฮ็ด
เชียร์ทีมงาน pherng akoy
ถ้าสมมุติเนาะว่าเฮ็ดออกมาเลยสิเฮ็ดขายนำบ่หรือเฮ็ดอันนั้นซื่อ
คันมีคนซื้อมีได้คนซื้อคนลาวเฮาถาม
มีคนถามซื้อ
ถามสี่ห้าคนแหละคนลาวเฮาเอง
แต่เรามาเบิ่งก่อนเนาะว่าสิงามบ่แล้วก็ยังบ่รู้ว่าราคาเท่าใดเนาะ
ตอนนะฮะเขาออกแบบอันนี้เฮานั่งให้คนแบบไปออกแบบให้เฮาเองอันนี้เนาะทุกคนเนาะเฮ็ดสติกเกอร์เองตอนนะฮะมีแต่ว่าเฮาบ่ได้อยู่นำเขาแล้วเฮาบงการเขาบ่ได้พออยู่คนละบ่อนแล้วให้ออกแบบคนละบ่อนบ่ฮู้ว่ามันถูกใจเฮาบ่อันนี้เฮานั่งแบบอันนี้แล้วนะเฮาบ่อยากได้หยังเฮาก็เพียงแต่บอกเขาว่าบ่เอาอันนี้บ่เอาอันนี้ว่าซี่นะสิเฮ็ดหยังนี่ฮะ
<laughs> เราสิมารีวิวหน้ากากเนาะหน้ากากกันขี้ฝุ่นเวลาเราขับรถจักรเนาะ
ซื้อใหม่บ่
ซื้อมาไว้ใส่
ซื้อตอนใด
อ่ะเราก็ซื้อมามื้อนี้เบิ่งสิใส่ให้เขาใส่แนวนี้เนาะ
อืมสิพาข้อยไปปุ้นร้านคำร้านใด คือบ่เอาสีดำให้มันคือโจร
มันบ่มีสีดำมันมีแต่สีแดงกับสีนี้ พี่เนาะเวลาเขาขับรถจักรมันก็สิประมาณนี้
อืม
อาริตามักขี่รถจักรไปนั่นไปนี่แล้วใส่ผ้าเป็นปากซื่อๆแต่มันขี้ฝุ่นจับหน้าจับหยังเนาะ บัดนี้คันขี้ฝุ่นเข้ามามันก็สิเข้าแต่ตาอย่างเดียว ไป
เฮาแพงกันเฮาฮักกันบอกฮักคอยบัดหนึ่ง บอกฮัก
เจ้าเป็นคนผิด
ให้ฮักจะเด้อ
หักคือกัน
เอ้ย
เอ้ย
เกาบ่ บ่ได้เกิบเมื่อวานนี้ลืมหมดปิดคลิป ตึงก่อนกะกลับเมื่อก่อน บ่ได้เกิบถึกใจอยู่บ่
ถึกใจ
งามอยู่บ่
งาม
อืม
ไอ้เพิ่งหาเรื่องเสียเงินอีกแล้วเนาะ
อยากได้อีหยังอีกแหละอยากได้อีหยังบอกว่า
<laughs> บอ
เอฟ ซี อลิตาอยากได้อีกแล้วนะนี่เจ้าอยากได้อีหยัง
บอ บอ
บ่บอกเนาะเซอร์ไพรส์เนาะ เนาะ
เห็นบ่
อยากได้อีกแล
อย่าอย่าหาเรื่อง
้วคันเฮ็ดผิดใจแล้วนะ บ่เป็นหยังเนาะ เฮามีความสุข ที่ได้ใส่บ่ โอเค คุณแม่
ไปหลอก
มีความสุขแม่มาแล้ว
มาหอมมือได้ลูก
มาเมื่อวานนี่สบายดี
สวัสดีคุณแม่
เฮ็ดให้ไหมคะ
เรามาซื้อเฮ็ดซื้อวายเนาะเอาหอดใช่แล้ววะ
ชักลืมเลย
หอด
บ่ไปกินข้าวนำแม่บ่อยู่สวน
โอ้ยลูกค้าไปสอบบ้าน ไม่ได้เจอกัน
มาทั้งพ่อทั้งแม่เลย เขาสิฟ้องอีแม่อีป้าเด้อทุกคน อีแม่ทำไปเบิ่งในคลิปเด้อ นั่นแหละเขาบอกอย่าหาเฮ็ด
คันเขียนแล้วมีแต่พิษพิษของใหญ่
อืม
ตัวเขียนไว้
บ่ได้เครียดไว้เขียนมีเหตุผล
เออ
บ่แม่นสิอยู่ซื่อๆแล้วก็สิเครียด
ไม่เท่าได้อยู่สวนหรืออยู่
คันบ่มีเรื่อง อยู่สวนไปแม่ไปหาแม่เฒ่านี่ เด้อเข้ากล้องนี่
สบายดี
อีหยัง
หลังจากไอ้เผิงไปปักเซสภาพเขาเป็นอะไร
อืม
อลิตาเงาบ่แม่
ตามตามตามที่ตาแม่เห็น
เงาบ่
ฮะ
เงาอยู่บ่อลิตา
ก็เหงาหั่นแหละเป็นไข้พร้อม แม่พาไปถ่ายคลิปก็งอนๆแงดๆอยู่
เงา เอออลิตานี่เป็นอันนี้
เออนะ แม่ว่าบ่ได้แล้วบ่ได้แล้วเกียมโลดเจ้านะ
จับมันดู
แล้วอลิตานี่เนาะ
เยี่ยมโลดเจ้า
เกียมโลดเจ้านะเกียมโลดเกียมโลดเกียมโลด
เยี่ยมโลด
เขียวซะเขียวมาซะไวๆ
สบายดีพอ
อย่าคือพักอันอย่าคือพักบ่ถึงน้ำนะนะ
แม่นบ่
ผักเหี่ยว
เออ พักเหี่ยวนะพักบ่ถึงน้ำ
เหี่ยวเศร้าแล้วเนาะ นี่แหละพี่น้อง ที่บ้านอลิตาจัดงานเนาะ แม่เจ้าเมืองลงมาเปิด
อันนี้มันมือแรกนะทุกคน มืออื่นมือที่สอง
อันนี้มือแหละ
มืออื่นที่ไม่เพิ่งเตะ
มาเบิ่งว่าทีมเฮากับทีมเขาจะเป็นจั่งใดเนาะ
เขาคิดว่าเดินสิกว้างกว่านี้เด้ เพราะเขาบ่เปิดเปิดเดินใหญ่เลย
เปิดเดินอยู่เปิดเดินทีมนะ จักทีมอีหยังกับอีหยัง นี่แหละพี่น้อง มื้ออื่นเจอกันเด้อมา เราจะไปส่งอลิตาอยู่สวนก่อนแล้วเราก็สิกลับไปซ้อมกับทีมก่อนเนาะ ยังบ่ได้ลิ้นนำกันลิ้นกันบ่เข้ากัน ก็คักอยู่เดินงามอยู่ นี่แหละทุกคนสนับสนุนเฮาในเด้อคนละร้อยก็ได้
<laughs>
คนละห้าสิบบาทก็ได้
อย่าว่าอันงานนี้มีแต่เจ้าคนเดียว
ส่งเสริมน้องซื่อๆฮะ
มีแต่เจ้าคนเดียวบ่
เออมีคนมีอายุทมสมทบนำหาสองแสน แล้วก็มีเด็กๆน้อยๆคนละสิบสามพันเขาอยากเอาให้ตังเขาเอาให้ซื่อๆนะ เขาซอยว่าง่ายซะ
ว่าง่ายๆก็คือ ซ่อง pherng akoy เป็นสปอนเซอร์โดยเฉพาะ
โดยขน้อย อยากได้คันเด้เพราะว่ามักเตะบ้านเด้เขาก็อยากเตะบ้านในส่งเสริมเขาซะเพราะว่ามันเงียบแห่งดีอยู่ในบ้านเนาะมันบ่ได้สำบาย
เฮาก็อยากส่งเสริมอยู่ แต่เฮาบ่มีเงิน
เจ้าได้ซะส่องอลิตาสิส่งเสริมเท่าใด
ตัวหาแสนจะโอนให้วานนี้เด้
ก็คือเก่าบักอาโก้อีกเลย
เอาเขาคนบ่มีเนาะ
อ่า
เคยได้ซะ
นั่นแหละ ไปซื้อเครื่องสำอางหมดเลย ผู้สาวก็ได้ อันนั้นเด้แซมใช้ชื่อตลาดรุ่งเรืองอีกตลาดรุ่งเรืองหม่อม
อ้าว
หม่อมน้ำดื่ม
<laughs> โอ้ก็สิเป็นหยัง
เออเจ้าต่างเด้อ
โดย
ให้แม่แป้งให้ได้ต่างเออแม่แป้งมักเตะบ้านเด้อ
สิส่วนแม่แป้งแม่แป้งมักเตะบานเอาเราไปเชียร์
มื้ออื่นพี่น้องอย่าว่าได้ทีมคอยเสือยังบ่มาอยู่ได้แท้ๆคอยอุกโหลดเดี๋ยวนี้ครับ อุกขนาดเลยนะ
คันสมมุติว่ามื้ออื่นแล้วเขาฟังให้เราบ่ทัน หรือว่าเขาแล้วมื้อนี้
เขาฝากมานี่ซะมื้ออื่นไปเอา
เขาเขาฟังมื้อนี้บ่แสดงว่ามื้ออื่นก็ได้
ลองเบิ่งนี่แหละพี่น้องปะไปเบิ่งชวนไปหาสบายดีไม่เท่าอะไรกันครับ
แม่เฒ่าคือสิดีใจขนาด
ร้านเพิ่นเงาดิ
แม่เฒ่าเขาถามหาคุมื้อเลยบางมื้อเนาะที่แบบว่าอันเงาๆง่อยๆคันสมมุตินอนเวรตาตุ่มแม่นหนึ่งกะ บ่แม่นบ่แม่นเจ้าไห้บ่วะผิดกับเธอเพิ่งบ่วะ
ให้
ผิดเป็นหยังกันเราโทรหาอยู่บ่แฟนโทรหาอยู่บ่อิหยังประมาณนี้นะความเป็นห่วงเป็นใยของแม่เฒ่าอะเนาะ
อืมเราอย่าร้านเสียใจ
เราย้านหลานเสียใจย้านหลานถูกทิ่ม
เออ
ถามหา
บ่มีดอกสิถูกทิ่มกันได้ง่ายๆขอผูกมัดหลายอย่างแล้ว
ผูกมัดประกันหลายอย่างก็หั้นแหละ
แม่ว่าว่ายังกินเนี่ยเตรียมเด้อเตรียมเด้อจ้า ทุกคน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเตรียมเด้อเราอะเตรียมเด้อเห็นลูกสาวเราง้อยแห้ง
เราว่าแบบ เราว่าแบบนี้ก็ถือว่าทุกอย่างมันโอเคไปแล้วมีแต่ขึ้นกับเจ้าเนาะทุกคนดีใจเนาะไอ้
อืม
pherng เด้อ แต่ไอ้ pherng เรายังบ่พร้อม
พร้อมแล้ว พร้อมเสมอนะ ดีใจต้มนาคอยในปัดหนึ่ง
ดีใจปะ
ดี
<laughs> สะใจไหม <laughs> สะใจ
ตื่น
เก็บกดมันแต่เมื่อวานนี่
พอจากตีก็มาตั้งแต่เมื่อวานป้าเสียงดังแป๊กแล้ว
เพลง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 มึงมึงมึง
หน้าแดงแล้วตบเขาแล้วก็ยังไห้แล้วเนี่ย ยังไห้แล้วเพิ่น
ใครอยากหายเจ้าหันที่หาย
แหมมาดิ
เพลงจี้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 
ไอ้ตาตีเฮา
จี้จี้ ว้าแดดแรงเลย ทุกคน ทุกคนน่าสิ สังเกตได้เนาะว่าอาริตาจ่อยลงก็ย้อนว่าอาริตาควบคุมน้ำหนักเนาะ เปิดอยากได้หุ่นที่ perfect เป๊ะปังปัว
อย่าเอาได้หุ่นซัมไมดาวิก้าฮะ
โดยแม่น
เพราะว่าเราเฮ็ดหุ่นหน่อยแห้งอะลี
เอาเป้าเป้าหมายเราดิแต่เฮาอยากได้ประมาณห้าสิบกิโลเนาะซึ่งแต่ก่อนใหม่ๆที่อาริตาคบกับเพิ่งนะอาริตานะห้าสิบหกกิโลแต่ปัจจุบันนี้อาริตาลดน้ำหนักลงเหลือห้าสิบสองเนาะ
บางๆ
พอดีประสามนี้หรือเอาลงอีก
พอดีพอดีพอดี
หรือว่าเอาขึ้น
พอแล้ว
จะอยากได้น้ำหนักสำใดบอกเฮา
ห้าสิบก็พอห้าสิบสอง
ห้าสิบเนาะ
ห้าสิบสอง
เดี๋ยวนี้ห้าสิบสองคันลงอีกนี่ก็ได้
พอแล้ว
เอาห้าสิบสองพอดีแหละ
อืม
มีแต่เฮาสิออกกำลังกายให้หุ่น กระซับ
อ่าสถานที่เออ โอ้ รถคอยอันนั้นมันตกพี่น้องตกคุมตอนมาแต่ปักเสโอ้ คุมลายอะไร
เอฟ ซี อย่าให้ไอ้เพิ่งเด้อ
มันเข้าใจผิดกันบ่ได้มีผู้แซ่ผู้สาว
เรื่องเข้าใจผิด
เพียงแต่ว่าบ่อยากให้อลิตาหูว่าไปซื้อปิ้งจีนดึกดื่นและอลิตาสิงอนบ่อยากให้เพิ่นหายนะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนหาย หายไวว่าง่ายซะ เขียนง่าย
เขียนไงหาย
หายไวหายยาก
หายไป <laughs> เขียนไงหายยาก
เขียนง่ายหายยาก
หอดส่วนเลยทุกคน
บ่แม่นว่าคอยไปมีผู้สาวนัดผู้สาวกินอันนั้นกินอันนี้แต่มันบ่ได้แม่นเป็นหมู่กันเพียงว่าไปเจอและไปไปถ่ายมันว่าสัมผัสมันเป็นจะได้โสดบ่เดี๋ยวนี้เป็นอะไรเดี๋ยวนี้บ้านใด แบบนี้นะ นี่แหละทุกคน
โอเคผ่านเรื่องนี้ ยืดยาวอยู่ ก็คือเฮาอันให้อภัยกันแล้วเนาะ เอฟ ซี ก็ต้องให้อภัยไอ้เพิ่งเด้อห้ามเครียดห้ามสั่ง
หัวอะไรเพิ่นหัว <laughs> สบายดีคุณย่าอลิตาเป็นจังไดเงาง้อยผัดอลิตาเงาง้อยลูกก็มาแต่ว่า เห็นบ่อลิตาเงา
บ่แม่นเจ้าเหงาต่างหากบ่
เออเฮาก็เงาแล้วเนาะเคยสิบ่เงาเนาะ
ได้หยังมาฝาก
เจ้าอยากได้หยังนี่มาเอาแถวนี้นะอยู่ผมมันบ่ได้มีหยัง
อยากได้อันนี้อยากได้
เออเผาก่อน อันนี้ฮะมันใหญ่
อีแม่อยากได้ซ้ำพี่ซ้ำพี่
เอาเอาไว้ต่อหมู่มันก่อนมาลูก
โอ้ในตลาดมี
ไปเอาอยู่ช่างเจียงไปตัวแสนหาหันเอาไปก่อนตัวนั้น
อันเพราะว่าอันเอาเอาเอาไปจะจะได้อากอยบอกมาเอา
ไปเอาอยู่ช่างเจียงป้าต้องบ่เห็นกันหกมื้อหนึงนะ
เนาะ
ลูกไปล่องล่องใจเพิ่นซื่อๆว่าเพิ่นสิเงาง้อยซำใด
ง้อยง้อยจนว่า
ลองกระเห็นแล้วแล้วลูกเอ้ย
ล่องก็เห็นปึบเห็นพ้นคักปันยัง
เห็นแล้วแหละ
ว่าฮักแท้มันบ่
แม่น เงาง้อย
เออ
ตาบ่ตูบบ่
ตูมันแหล้ว
อืมจะมักถามว่าตาเป็นยังเนาะ
อืม
เอออย่าลูกสาวสิหลานหลานสาวเสียใจเด้
ตาให้ ว่าเป็นยังให้น้อยนึงเพิ่นว่าหันให้
ให้น้อย
ให้น้อยนึง
ให้บ่หลาย
เออเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นให้น้อยนึง
เออเกิน คิดว่าสิให้หลายเพิ่นให้น้อยหนึ่ง เออสาวอันนี้
อิหยัง อิหยัง
อ่ะตาตูบอีแหละหาเสียงเปลี่ยนนี่แหละเป็นวัดซื่อๆเนาะ
เออวัดไข่
เป็นวัด
เออ
วัดไข่วัดลงคอ
ไข่วัดลงคอเว้ยเอ้ยเพิ่นก็ยังขาย
ไว้แม่ส่วนไปถ่ายคลิปอยู่เชโนกับบ่ไปได้มือปิดงานค่ะกับบ่ไปนำแม่
เออ
บ่ไปเมื่อวานนี้
เงาเนาะ
พระอาจารย์ที่ถามหาลูก
ป้าสบายดีคุณแม่
เออโดย
ไปใช้เดี๋ยวนี้ไปเก็บผักติ้ว
ไปเก็บผักตอกผักติ้วมาแกงใส่ห่อใจเฮ็ด
สิเป็น
เด้เก็บผักติ้วมาแกงเห็ดนี่
ต่อพักเตียว
แกงเฮ็ดหยังนี่หั่น
อันนี้พอให้เพิ่มเขาวะ
นี่เด้ เห็ดเผิง
เก็บของเฮ็ดเพิ่ง
ป้าเฮ็ดพอเฮ็ดเพิงเนาะ
โดย
สิแกล้งลูกกินเลยนะแบบนี้
เป็นจังไดสบายดีบ่บ่ได้เห็นกันหลายมื้อ
เห็ดเห็ดก็เห็ดเผิงคนก็คนเผิง
ซับเดียวกับอัน
ใช้บ่เฒ่าได้ซะ
อันนี้
แม่บ่นี่ฮะ
อันนี้แม่ไม่แปลง
แม่ไม่แป้ง
เออสบายดีแม่
สบาย
สบายดี
จะบ่เคยเห็นอะไรจากเธอบ่
เอาไม่เท่ากับบ่ทันเห็นจะบอก
เฮ้ยยังบ่ได้เคยเห็นเราได้
บ่
บอ
โอ้ยสิเป็นจังไดลูก อันนี้เด็กอีนางนี่มันก็เห็นอยู่ตอนเมื่อกินดอกมันก็ว่าว่าไอ้อาก้อยเขาเอาโทษโทษแต่
โอ้
เออตอน
มาดู
อยู่
ดองค่ะได้ลูกดองเงินไม่แป้งค่ะเด้
เออ
ดองก็มีเออไม่ดองเลยนะปีค่ะ
มาเลยเอ้ย
บ่จือดอกเรา
เงาเงา
เฮ็ดเผิง
ชื่อ
บ่อยู่กินแค่เฮ็ดเผิงบ่
ค่าติบ้าน
ได้อยู่ไสลูก
นี่ได้นี่
เอ้าจัดงานงานใหญ่เราก็ลงได้ทีมเรา
อันอยู่เดินฮะ
มื้ออื่น
เออเขาเตะเมื่อกี้นี่บอ
มื้ออื่นแม่นเราเตะ
เขาคนนี้เลยแต่เขาก็ยังเตะอยู่
อ้าวความหมายว่ามันมีซาวทีม
เดี๋ยวนี้หาทีมเขามานี่มันมีซาวทีม
เออ
แล้วลูกส่งเขาไปพอได้ถ่ายคลิปแบบนี้นะใช่ซัน
สี่ทีมมื้อละวัน
นอนที่บ่มึงค่ะนอนสวนบ่
ผู้
นอนสวนน้ำพ่อเฒ่าไม่เฒ่าบ่
มืออันนะก่อน
<laughs>
ไปแป๊บเดียวแล้วมาแล้ว สบายดีป้าตุยขึ้น
เห็นบ่ เห็นบ่ผู้บ่าวเขายังว่าตุ้ยขึ้น
จะตุยขึ้นได้ มีสีใหม่ขึ้นมาเลย
ตุ้ยแล้วก็ขาวขึ้น
สบายดี อ่าเห็นบ่แล้วก็เซาะแล้วก็ไซขึ้นกว่าเก่าเห็นบ่
ว่า
อีหลีได้มีน้ำมีนวลขึ้นแม่น
ว่า มาเมื่อไร
มามือวางว่านนี่ป้าพูดอยู่พูด
โอ้ดูแจหุ่นเนี่ยมานั่นดูแจหุ่น
เขาอยู่หกเจ็ดเดือนเห็นบ่
ว่า
เออ อดบ่ได้ป้าตัวเอขึ้น
บอกพ่อเฒ่าว่าไปอยู่หกเดือนไปหกมื้อเจ็ดมื้อ
มาวะ
น่ะโนกอันนี้ก็ขึ้นเบิดนี่ฮะ
ฮะ ขึ้นวะ
อือ
ว้า
คัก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 แบบนี้ตะบ้า
เนาะ <laughs> น้องไก่บ่
อืม
ยังไข่เนาะ
แม่นบ่ได้พ่อเฒ่าเราเฮ็ดบ่อยู่บ่เซานะ
ไปไหมคะพ่อเฒ่า
เราได้เฮ็ดแล้วแป้นเบิดหน้าแถวนี่
อ๋อกินเบียร์จังหน่อยบ่ซั่น
กินบ่
โอ้อยากอยู่หั่นแหล้วบ่ได้กินหลายมื้อละ
หมอเบี้ยให้เพิ่นแล้วบัดนี้สิได้หมอเบี้ยให้พ่อเฒ่าเอาบ่
เอาอ๋อเฮ็ดสวน
เอาเอาแล้วเนาะ
เฮ็ดสวนเมื่อยปานนี้ก็แก้นี่นะบ่
ปลา
ลกหญ้าลกยูอยู่นี่
เงินใบพันใบพันใบพันเอ้า
ตับใหญ่เลย
ไปหยังเดี๋ยวนี้
โอ้
ใบห้าสิบ
ไปหาชิป
ใบสองพัน
เอาบอกให้ไปซื้อ
นะ
เอา แม่นจะบอกโบแม่นเฮานี่บ่อยากให้ไปซื้อดิ
อาริตา
พูด
อาริตาแล้วอ่ะ
บ่แม่นส่งเสริมคนเฒ่าได้นี่หาเพิ่นบ่ได้เจอด้นแล้ว
โอ้ ยคนเฮ็ดเวียกแล้วอันนี้บ่แม่นส่งเสริมล่ะ
เออ
สองกวดเนาะเรือห่างกับเขาทงเฮา
โอ้ยซื้อบัตรให้กันแน่บัตรเน็ตนะ
เราเราแบบจิบซื่อๆนะคนเฒ่าบ่ได้กินหลายดอกป้องสองป้อง
แม่น
โอ้ส่งเสริม
ซื้อบัตรเน็ตสองบาทกลายเป็นซื้อเบียร์เวิด
ฮะ
ส่งเสริมแบบ
<laughs> บ่ส่งเสริม
สบายดีเด้อเพิ่น
มันนี่ละเก่าเด้อ
ไปบ่โอเค
ไปไป
ลักเก้าลักห้า
ไปบ่ไปเบิ่งห้องเฮา
เบียร์ปองยาวปองใหญ่ยาว
ฮะ
ห้องเฮา
เด้อ
ฮึบ่ไปเบิ่งนะ
ไป ไปไปเบิ่งห้องเฮา
บ่บ่บ่ใครเป็นคนมาติดให้
เอาสิพาไปเบิ่งห้องแอร์นี่
บ่บ่บ่
ไป
ฮึ
ไปสิพาไปเบิ่งห้องแอร์นี่
ฮึโน่โตโตเอ๊ะเกินไปแล้วด็อกเตอร์
ไปไปไปนี่นี่คือทางนี้
โอ้บ่
เอา
เดี๋ยวจังบ่ไปนะ
เป็นยังคือญาติเฮายังกันนี่แหละ
ไว้ซองมันก็ได้นะ
ซองมึงบ่เห็นดอกยางขึ้นนี่เอ๊ะไอ้มึงบ่กล้าเข้าห้องอลิตา
ใช่
อันนี้ห้องอลิห้องเฮาตัวพุ่นปกเอี่ยมบ่ไข่พ่อเฒ่าบ่เห็นดอกหน้าเฮาบ่ให้เข้าไปทางใน
ให้นอนอยู่ กีตาร์เปิดเอาค่อยแน่
ไปนะหาเข้าห้องเฮาพุ่นนะ
ชอบชอบบอกนะไอ้โต่งอะอยากเอาเฮาเข้าห้อง
เอาเข้าไปเบิ่ง
ตึกชิมือแล้ว
เข้าไปเบิ่งหน่อยหนึง
ปิดคลิปนะบ่เบิ่งนะเฮ้ยโอ้ยโต่งอะบ่เบิ่งไปนะ
อยากจะเข้าพาเพิ่นเป็นล่อ
บ่เบิ่งนะเนาะป้ามาบัดนี้ใส่แอร์หมดแล้วเนาะ
แต่แอร์ทุกหน่วยเลยทุกคนหนึ่งในนั้นแม่นไอ้เพิ่งออกเงินนำหน่วยหนึ่ง
เย่ หน่อยหนึ่งก็ได้สิเป็นไงให้เจ้าเนาะ
ก็เอาออกหน่วยหนึ่งได้เลย
จักพันนี่
หมื่นหมื่นสอง
หมื่นสอง
หน่วยหมื่นสอง <laughs> แล้วของเขาในอนาคตดี
เออของเฮาเนาะ
<laughs>
<laughs> ยังดึงเขาเขาห้องไอ้ได้เขาไปจากเขานะเปิด
ไปไปเบิ่งของเขา
โอ้ยบ่ไปนะ
ไปนะ
โอ้โตฮะเอ๊ะเอาไปช่วย
โอ้ย
บ่เอานะ
ไปนะเบิ่งของเขาซื่อ
เฮ้ยมันจะดีนะ เข้าห้องเข้าห้อง
อยากให้ไปเบิ่งซื้อมาติดแอร์ซื้อโอ้เจ้านี่
อย่าดึงนะโอ๊ยเฮ้ยมันสิดีบ่น้อง
ดีนะไอ
เออ
เป็นนะไอ
โอ้ย
ติดแอร์ไหน
อ่ะยังบ่พร้อมนะ อย่าฟ้าว
เรียกโตนะนี่
นี่แหละพี่น้องเนาะ มาสบายดีชุเพิ่นว่าเป็นจังไดเนาะนี่ค่อยมักไปนี่แหละนี่
อันนี้ก็เป็น จะหมักหนังนี่
อืม
เอาว่าสิติดแบบ
มันบ่รู้บ่ลากะยาแต่มันมักแบบนี้
แต่มันเจ็บหัวเข่าได้โดนๆไปเห็นบอกจะมาเก็บหัวเข่าฮะ
เออมันมุย มักเจ็บหัวโคยอ่ะ
หัวเข่า
คนนั้นผู้ไทยเอิ้นหัวโคย
หัวเข่า
หัวโคย
บ่ได้ไหม
เออ
ไปถามไปถามแม่ไม่แปลงไป
เออจะนายสิไปถามเราเด้อพูดเรื่องหัวโคย
เอออะไรไปถามเลย หัวเข่า
นี่แหละพี่น้องมาฮอนคันนี้เฮาก็สิลา เอฟ ซี ทุกๆคนไปก่อนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe โอ้บรรยากาศเฮือนเพิ่นยังดีคือเก่านี่
หักก็คือกันนะทุกคนเนาะ
เอา แพงบ่
แพง
อืมอยากได้อีกแล้วนี่ เสื้อครับลูก
เอีกเด้อเขาจะหื
อืม บายบายมาก่อนเด้อ
ปองดองกันเลยเด้อทุกคน
เสียงรถไฟ
อย่าจากฉันไปเองนะ
ฉันไม่จากแม่นางไปหรอก
ฉันโดดเดี่ยวเงียวเหงามาก
ว่าแต่ว่าแม่นางคิดถึงคิดถึงผมไหมเวลาที่ผมจากไป
คิดถึงมาก คิดถึง
แม่นาง
นอนหายขี้มูกโป่งทุกคืน
ที่พูดนี่ไม่เข้าหูหรือไง บายบายปะ ไปสิไปนอกใจบ้าบ่ทุกคน งามปานนี้ นอกใจกับม้าเท่านั้นแล้วอืมมีแต่เจ้าเข้าใจผิดอันนั้นคอยหาตัวเจ้าหาตัวไปซื้ออันนั้น
เนาะ
ไปซื้อปิ้งจีนแล้วย่านเจ้าให้มาเฮือนแล้วก็ยังออกไปเพราะว่าตอนนั้นเฮายังเครียดกันอยู่ แล้วก็ก็อยู่หน่อยหนึงคันคอยอยากไปกินเบียร์ก็ไปมื้อซ้ำแต่ว่า ที่ตัวยังอยู่เฮือน เนาะ ไปเมืองก็เด้อขอบใจเด้อ เด้อ หักแฟนกันคือเก่ามา อืมเล็บสวยจัง อืมอ้ายมันกล้า เจ้ามันหง อ้ายคงสิบ่สมเจ้า อีนางเอ้ย ไป
ตีปากตัวเองเดี๋ยวนี้
อืม
พูดอะไรออกไป
อืมเอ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  เอ
จะด่าพอเฮา
คือว่าซะ
จะด่าพอเฮา
คือว่า
เอ้าจะว่าแอร์แอร์พอเฮาซื้อแอร์
บ่แม่นเด้อทุบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเออ
ตอนน้อยเด้
เออว่า
ตอนน้อยเด้ ตอนประถมเด้
คอยกระทึกด่าคือกันเขานับเลขบ่ถึงสิบ
พอ
แม่คอยซื้อศูนย์ศูนย์ศูนย์
เออเขาดับฮอตการแล้วก็ซูนละ
ไปปะ บ๊ายบาย
ให้ไปทำไม่เถาแล้วก็ปิดคลิปเลย
เบิ่งบรรยากาศนี่อ้าตู้ซักผ้า ตู้ซักผ้าด้วย ทุกคน
สักอย่างอื่นก็ได้เลย
ซักยัง
สักสิ่ง
มันค่ำแล้วเออ นี่ดิ ตัวอีกขึ้นตัวอีกขึ้นคักคักคัก อันนี้
ไม่เท่า ไม่เท่า
โดย
หัวเข่านี่ผู้ไทยเขาเอิ้นหยัง
หัวเฮา โหเฮา
แน่มาถึงมาจอง อันนี้เพราะว่าหัวโขยเขาว่าหัวเข่า
อืมโหเฮา
หัวเห่า
เออ
ผู้ชายผู้ไทยนั่น
ชุดโกโกวา
หัวเฮา
เออ
อืม ผู้พังบ้านคือว่าหัวเฮา เออ
อ่ะ
ได้สารบ่
กลับก็ได้ไหมเด้อ
ไปเอาแต่หน้านี่ถูก
เอาคือมืออื่นสาวจะกิน บ๊ายบาย
คอยเว้า เขาละจอดรถดูว่ามีมี
กลับไปหาคุณยายผมไปซ่อมบ้านก่อน
เกิดแล้วว่ามีแหละเขาสิว่าซั่น
เมื่อน้ำซะเขาสิขี่รถจักรออกมา
นี่แหละเพื่อนเปลี่ยนใหม่เห็นป่ะ
มื้อหน้าจังรีวิวใหม่นะ
โซนอิต
จับเอา
กลับไปเอา รถจักรอลิตะ
เฮ้ยบ่บอกมันจะมา
ไปสอบบ้าน
มื้ออื่นเราสิมาใหม่
โดย
แม่น เอาจับ
โดย อยู่นี่แหละ